สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วก็มาอยู่ในคลิป PillarChase2 กันอีกแล้วนะ ก็เป็นการสรุปอัปเดต PillarChase2 นะสำหรับการมาในครั้งนี้ครับ ซึ่งผมคงเสียงดังมากไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ตี 1แล้วผมมาอัดคลิปตอนตี 1ของวันพุธเลยนะเนี่ย ไม่เป็นอะไรที่แบบ กูโคตรสู้ชีวิตอะคือทางบ้านผมก็นอนหมดแล้วนะผมคงเสียงดังมากไม่ได้เอาล่ะก็ patch note นะครับหลักๆที่อัปเดตมาก็จะมีพวกเป็น content skin นะครับก็คือเป็นอัปเดตหลักของครั้งนี้เลยนะครับแล้วก็มีอัปเดต งานพวกแก้บั๊กครับแล้วก็มีปรับ FPS ในมุมมองของผู้รอดชีวิตนะครับให้ดูมีความ ดีขึ้นนะครับก็คือมุมมองผู้รอดชีวิตนะครับมีการปรับใหม่นะครับก็อัปเดตไอเทมนะครับเนี่ยเอ้ยไม่เนี่ยในอัปเดต มีการเพิ่มไอเทมใหม่นะครับแล้วก็มีการอัปเดต แอนิเมชันสำหรับไอเทมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมีการเพิ่มแบบใหม่ Hide and Seek แล้วก็มีการเพิ่มไอเทมใหม่ Glow Stick นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ โอ้โหแม่งมืดหมดเลยใช่ไหม อันนี้เป็นนี่เลยครับ skin ใหม่ครับซึ่งไอ้ skin ทั้งหมดเนี่ยเป็น skin ที่มาจากการประกวด skin นะครับใน PillarChase2 นะครับก็คือ แต่ก่อนใน Discord PillarChase2 เนี่ยมันจะมีการประกวด skin ด้วยนะครับก็คือ เขาจะให้ผู้เล่นนะครับออกแบบ skin มานะครับแล้วเขาก็จะ เลือกมาทั้งหมด20 skin นะครับ skin ไหนก็จะให้แบบ20 skin เนี่ยนะครับให้ผู้เล่นนะมาโหวตนะครับซึ่งจะมีแค่5 skin เท่านั้นที่จะได้เสียงโหวตเยอะที่สุดนะครับ อะไรเนี่ยไอ้เสียงเพลงมันดังตรงนี้โอเค ก็จะมีแค่5 skin เท่านั้นที่จะได้เป็นผู้ชนะนะเข้ามาในเกมนะครับจากการโหวตของผู้เล่นนะครับก็จะมี5 skin นี้นะครับซึ่งไอ้5 skin เนี้ยถ้าเกิดว่าใครจำได้ครับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วนะครับสำหรับไอ้ภาพ concept art ของ skin เหล่านั้นนะครับนี่เป็นไงตรงนี้เนี่ย ก็จะมี skin นี่ครับ Wet Pelleter นะครับก็คือเป็น skin ที่แบบ มันคือไอ้ skin Wet หรือว่าเวรสวายเต็งที่เป็นตู้เกมนะครับ skin เนี่ยแล้วก็ skin เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ย skin ตัวที่หนึ่งก็คือตัวของ Wet นะครับก็คือนี่ เพลเลตนะครับ เป็น skin ตู้เกมนี่เลย โคตรเท่ดิ ซึ่งทุก skin อาจจะราคา 3,350 นะคือแพงหูฉีกเลยนะแต่แบบ มันก็เท่นะเนี่ยนะทุก skin เป็นระดับ legend นะก็คือไม่ใช่ระดับ ancient นะเป็น skin ที่ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะแต่ว่าโมเดลมันเท่อยู่นะครับนี่เป็นไง skin ตู้เกมนะครับ คือตู้เขาว่าตัวเนี้ยมันมีการอิงมาจากแพ็กแมนใช่ไหมล่ะ skin มันก็เลยกลายเป็นตู้เกมซึ่งแม่งเท่มากนะเดี๋ยวผมซื้อแน่นอน skin นี้ skin ตัวต่อมาก็คือ MX เนี่ยนะครับ MX ซึ่งไอ้ MX เนี่ยพิเศษกว่าเพื่อนนะตรงที่มันได้2 skin เลยนะก็คือ skin เนี่ย เน็ตนะครับหรือว่า NDS นะครับ อาจจะบอกว่า net NTS NDS ซึ่งมันก็คือ skin เนี่ยจากค่าของไอ้เวทนะครับหรือว่าเวทสมัยติงเนี่ยตรงที่มันเป็นอันนั้นเป็นตู้เกมใช่ไหมอันนี้เป็นเครื่องเกม Nintendo เว้ย สร้างสรรค์มากนะครับก็คือทุกคนก็ตัว MX เนี่ยมันอิงมาจากมาริโอนะครับมันก็เลยกลายเป็นตู้ไม่มันก็เลยกลายเป็นเครื่องเกมNintendo ซึ่งแม่ง เท่เหมือนกันครับ skin เนี่ยจะมีการเปลี่ยนในแง่ของเสียงนิดหน่อยนะก็คือเสียงมันอ่ะมันจะเห็นว่าเสียงมันจะออกเนี่ยแบบ มันเป็นเครื่องจักรนิดหน่อยนะก็คือแบบ ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะก็อย่างที่ได้ฟังนะเสียงเป็นประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จะมี สอง skin มาคือ Plumber นะครับ เป็น skin MX อันหนึ่งครับซึ่งเป็นช่างประปานะครับคือ เหมือนมาริโอนะครับที่เป็นช่างประปานะครับอย่างนี้เลยนะครับแม่งแบบช่างประปาเต็มรูปแบบนะ ถ้าสมมติว่า MX ไปทำงานก็คงจะใส่ชุดนี้ไปนะครับ เป็นไง skin นี้ซึ่ง skin เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนเสียงพูดตอนเริ่มต้นด้วยนะแค่นั้นเลยนะไม่มีอะไรแล้วนะครับแค่เปลี่ยนเสียงพูดตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ skin ต่อมานะครับก็คือ skin ของ นี่ฟูตี้ ฟูตี้ก็คือ skin นี้นะครับ นักเก็ต คือไม่เป็น skin ที่มีมโคตรๆเลย ไม่มีอะไรเลยนะมันคือนักเก็ตนะแต่ว่าฟูตี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ ไม่สิอย่าเรียกว่าความพิเศษเลยนะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งนะที่ต่างจากต้นฉบับก็คือ ตามต้นฉบับแล้วนะครับ skin เนี่ยควรจะเป็นของตัว RO นี่ ควรเป็นของไอ้นี่นะครับแต่ว่า มันดันกลายเป็นของฟูตี้แทนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนนะครับแต่ผมเดาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโมเดลแบบ concept art ของมันเนี่ยมันดูตัว หุ่นมันเนี่ยดูไม่ใช่ RO นี้เพราะว่า RO นี่นะครับตัวมันจะเบี้ยวๆนะเห็นไหมตัวมันจะบิดๆเบี้ยวๆใช่ไหมแต่ว่าตัว concept art ของมันนะมันเป็นตัวแบบเล็กๆนะครับตัว กลมๆเล็กๆนะครับก็เลยกลายเป็นอย่างนี้แทนนะครับ ก็ผมเดาว่าน่าจะเป็นเพราะอย่างนี้นะก็เลยกลายเป็นของฟูตี้แทนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าดูจากโครงหน้าเนี่ยคือแม่งคือหน้า RO นี้เลยนะ <laughs> skin เนี่ย skin ต่อมานะก็เป็น skin ที่น่าจะสวยสุดแล้วนะก็คือ skin ของ EXE skin Sonic นะ ก็คือ skin Sonic นี่นะครับซึ่งไอตัว Sonic เนี่ยมันเป็นมีมเกี่ยวกับโซนิกมาก่อนนะครับจะเห็นได้ว่า EXE นะมันจะใส่ skin ไม่ได้มันจะใส่หน้ากาก Sonic มานะครับนี่เป็นไง ก็ skin เนี่ยมันจะเก๋กว่าเพื่อนตรงที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงท่าทางการยืนแล้วก็เปลี่ยนแปลงท่าทางการเดินด้วยนะครับ แต่ก็มีแค่นี้แหละครับผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนเสียงหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆคือมันเปลี่ยน2อย่างนี้นะก็คือท่ายืนกับท่าเดินนะครับ ดิท่าเดินท่าวิ่งครับอันนี้ไป นี่คือ skin เซงกี้นะเอ้ยซานิกเซงกี้พ่อ โอเคแล้วก็สิ่งต่อมาที่มันไม่อัปเดตมันก็คือท่า pose ใหม่ครับจะเป็นท่า pose ใหม่ของไอ้นี่ครับในโนโจคัต คือท่านี้ มันทำอะไรอ่ะ คือมึงคันตาเหรอเพื่อน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันทำอะไรของมันนะครับสำหรับ skin ไอ้ไม่สำหรับท่าทางใหม่ของเนโรจคัสนะเป็นท่าทาง Victory Pose แล้วก็ตัวของฟอกบอลก็มีก็คือเป็นท่านี้นะเป็นท่ายืนนะที่มันตอนมันยืน style pose นะก็คือประมาณแบบ ยืนเฉยๆไม่มีอะไรหรอกมันแค่ยืนเฉยๆนะแล้วก็เนี่ย เป็นท่านี้ก็คือท่าคลานนะเป็นท่าคลานไล่ล่านะ แค่นี้นะสำหรับการเพิ่มท่าทางใหม่นะ แล้วก็ มาพูดถึงอัปเดตใหม่เล็กๆน้อยๆนะก็คือ นี่นะครับมาที่ร้านค้า shop นะมันมีไอเทมใหม่ก็คือ glow stick เนี่ยนะครับซึ่งไอ้ glow stick เนี่ยนะครับมันจะสามารถสว่างรอบๆตัวของคุณได้นะครับสำหรับไอเทมนี้นะครับ คือมันจะสว่างคือมันเป็นไอเทมที่สว่างกว่าตัวของ glow stick เนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่สว่างกว่าตัวของไฟฉายนะแล้วก็มันจะส่องแสงทั่วตัวเลยนะครับแต่ก่อนถ้าเป็นไฟฉายเนี่ยมันจะส่องไปแค่ด้านหน้าแต่ glow stick เนี่ยมันจะส่องรอบๆตัวเลยนะ
นี่ก็คือไอเทมใหม่นะครับก็คือ Glow Stick นะครับซึ่งจะเห็นว่า Glow Stick เนี่ยมันไม่มีแถบการหมดใช้งานนะก็คือมันใช้ได้เรื่อยๆนะ Glow Stick เนี่ยมันไม่มีวันหมดนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ มันไม่ค่อยสว่างเลยก็คือมันสว่างนิดเดียวนะถ้าเทียบกับไฟฉายเนี่ยเห็นไหมไฟฉายมันคือมันจะส่องไปด้านหน้าแล้วก็เห็นเยอะเลยแต่ว่า Glow Stick เนี่ยไม่เห็นแค่นี้นะครับเห็นนิดเดียวรอบๆตัวแค่นี้เองนะ แล้วก็ฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะเป็นการตายนะก็คือถ้าเกิดว่าผู้เล่นครับถูกฆ่านะครับมันจะขึ้นเป็นหัวกะโหลกอย่างนี้เลยนะครับ ก็ เจ๋งไปดีนะครับเจ๋งดีไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็ในส่วนของมุมมองผู้รอดชีวิตนะครับมันจะมีการปรับให้ดูมีความแบบ smooth ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวติดกับตัวมากยิ่งขึ้นนะครับคือที่เห็นเนี่ยนะผมใช้ไอ้แอนิเมชัน scary อยู่แล้วก็คือแอนิเมชันที่มันแบบหัวส่ายๆอ่ะคือที่เป็น patch ก่อนมันจะหัวส่ายจนแบบมึงเมาอ่ะคือดูไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรเป็นอะไรครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็เลยปรับใหม่แล้วให้ทุกแอนิเมชันครับมันค่อนข้างหัวคงที่กว่าเดิมนะครับก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแหละนะครับและที่เด็ดไปยิ่งกว่านั้นก็คือตอนนี้ผู้รอดชีวิตสามารถกด emote ได้ด้วยนะครับก็คือมันจะเป็นการเอา emote ที่เราเลือกไว้นะครับ Victory Pose ของเรานะครับมาเล่นนะครับตัวในตัวเกมนะครับก็คือด้วยการกด G นะจะเป็นการเล่น emote ของเรานะครับก็โคตรกวนตีนนะครับอีกอย่างหนึ่งของอัปเดตนี้ที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือแบบใหม่ที่มีชื่อว่า Hide and Seek นะครับซึ่งแบบนี้นะครับมันจะมีรูปแบบการทำภารกิจที่ต่างจากแบบอื่นเยอะพอสมควรเลยนะครับก็คือแบบอื่นเนี่ยมันแค่กด E ค้างที่ ไอเทมที่เราต้องเก็บใช่ไหมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับแบบนี้นะคือเราจะต้องเก็บรวบรวมไอเทมนะครับที่อยู่ในตู้ล็อกเกอร์นะครับเอาไปให้กับมิสเตอร์พิงกี้นะครับ <laughs> ก็คือไอเอานี่เวอร์ชันสีชมพูนั่นแหละครับซึ่งจะมีไอเทมอยู่2แบบก็คือเป็นไอเทมตามลิ้นชักครับกับตัวของ พิงกี้จูเนียร์ก็คือฟูตี้สีชมพูนะครับ ซึ่งจะหลบอยู่ในตู้นะครับ ซึ่งจะมี 3 ตัวนะครับ เราต้องเก็บของพวกนี้นะครับ แล้วก็เอาไปให้กับตัวของมิสเตอร์พิงกี้นะครับที่อยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นห้อง ขวาสุดกับซ้ายสุดนะครับ ซึ่งมิสเตอร์พิงกี้นะสามารถย้ายห้องได้ครับ หลักการย้ายห้องของมิสเตอร์พิงกี้นะเท่าที่ผมเข้าใจนะก็คือ ถ้าเกิดว่า monster มันอยู่ในห้องเดิมมากจนเกินไป ก็คือห้องที่มิสเตอร์พิงกี้อยู่นะอารมณ์ประมาณแบบแคมป์จุดไม่ให้ซื้อทำ quest ประมาณนี้เนาะมิสเตอร์พิงกี้นะครับจะวิ่งย้ายจุดนั้นนะก็ ค่อนข้างดีนะเป็นเหมือนการดักไว้นะไม่ให้ monster แคมป์นะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมที่เป็นพวกไอเทมประเภทลิ้นชักนะครับที่อยู่ในลิ้นชักนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้มันจะมีเสียงเปล่งออกมาด้วยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถตามเสียงไปได้นะครับสำหรับไอเทมลิ้นชักนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไปให้มิสเตอร์มิงกี้นะครับจนครบทุกอย่างแล้วนะมันมิสเตอร์มิงกี้นะครับจะลดเวลาให้กับเรานะครับ ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แจ่มพอสมควรเลยนะแล้วก็แบบนี้ครับมันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่มันจะมีตู้ให้หลบด้วยนะครับ มันเป็นตู้แบบเปิดปิดได้นะครับไม่ใช่ตู้แบบที่เราเข้าไปหลบแบบด่านๆเหมือนแบบตู้ในด่านอาโอนี่หรือว่าด่านไอ้ด่าน ทีจอยนะครับ ครับที่แบบเป็นตู้ที่เราแค่เดินทะลุเข้าไปนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตู้ที่แบบเราต้องเปิดแล้วเราต้องปิดด้วยนะครับก็ อารมณ์เหมือนเล่นเกมผีแบบผีจริงๆอ่ะ แต่เกมนี้ก็เกมผีบอกว่า ครับแล้วก็มีพวกประตูนะแล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่นี้แหละ แบบนี้ก็ผมมองว่าค่อนข้างสนุกในระดับหนึ่งนะแบบเนี้ยแต่ว่ามันอยู่ในฝั่ง monster มากไปหน่อยนะก็คือทุกคนว่าแบบมันค่อนข้างแคบนะครับทำให้การจุกเลยเนี่ยมันถามว่าได้ไหมก็ได้แหละเพราะว่ามันสามารถปิดประตูอัดผีได้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า map มันเหมาะกับ monster มากจนเกินไปนะเพราะว่ามัน แบบ คือมันเล็กนะครับแคบด้วยนะครับหนียากนะครับเอาง่ายนะ
เอาล่ะมาอยู่ในช่วงข่าวสาร PillarChase2 นะครับก็ ดูซิว่าจะมีข่าวสารอะไรน่าสนใจบ้างนะครับซึ่งอยู่ใน Discord ไม่ได้เชส2นะโอเคมา เอาล่ะนะครับมาพูดถึงสิ่งแรกที่ต้องจำเป็นก่อนเลยนะครับก็คือในวันที่1ธันวาคมนะครับ เซิร์ฟ Discord ไม่ได้เชนะครับเขาจะปิดให้การบริการไม่ใช่ <laughs> ไม่ปิดให้การบริการพ่อคือ ไม่ใช่ปิดให้การบริการจะไม่ ให้เชิญคนเข้ามาแล้วนะก็คือคุณจะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟ Discord ได้อีกต่อไปนะครับก็คือ ต้องรอเขาประกาศเปิดอีกทีรอบหน้านะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครเข้านะก็คือถ้าเกิดว่า ในวันที่1ธันวาคมนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังเข้าไม่ทันนะครับคุณก็จะไม่มีสิทธิ์เข้านะครับในอนาคตต่อไปนะครับก็คือ รีบเข้านะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะสำหรับไอ้เซิร์ฟ Discord นะครับรีบมาเข้ากันนะครับเพราะว่าวันที่1ธันวาคมเนี่ยเขาจะปิดการรับเชิญคนแล้วนะครับ ก็ใครไม่เข้าก็รีบมานะโอเค มาในส่วนของ development นะครับก็คือการพัฒนาเกมนะครับก็ นี่เอาละ มีสิ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากก็คือ นี่ อันนี้ เป็นไง เย็ดเข้ แม่งคือ monster ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเอาตามตรงคือถ้าเราดูคลิปไอ้ monster ที่ผมรวมไว้นะครับก็คือแม่งมีโคตรเยอะนะแต่ว่าเขาก็ยังไม่เพิ่มมานะเขาเอาไอ้นี่เข้ามาก่อนนะครับนี่เห็นไหม not a skin มันคือ monster ใหม่เลยนะครับนี่ไอ้นี่ครับฮัลโหลชาโดบอลเฮียสักอย่างนั่นแหละนะครับนี่ เป็นไง โอ้โหตัวมันนี่ เหมือนตาลุงคนหนึ่งที่ ไล่ล่าคนนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้แค่ฟังจากชื่อ ไม่นั่นอะไรวะ แป๊บนึงนะนี่ ฮัลโหล ชาโดบอล คือแค่เนี้ยคุณก็รู้แล้วว่าแม่งเป็นการ reference หรือว่าการอ้างอิงตัวอะไรนะครับใช่ครับแม่งคือการอ้างอิงถึง Hello Neighbor นะครับแม่งคือแบบลักษณะแม่งคือใช่เลยอ่ะแม่งแบบแม่งใช่เลยอ่ะแม่งเนี่ยคือ Hello Neighbor ไอ้เหี้ย มันคือ Hello Neighbor ไอ้เนี่ยโอเค แล้วก็ ในส่วนต่อมานะครับก็จะมีการ <coughs> นี่อันนี้ครับเบนิจานะครับเขาได้บอก ไว้นะว่ามันจะมีการ Black Friday Event นะครับก็คือจะเป็น Black Friday Event นะคืออะไรครับก็คือในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับมันจะมี วันวันหนึ่งนะที่ฝรั่งเขาถือกันนะคือวัน Thanksgiving นะหรือว่าวันขอบคุณพระเจ้านะครับซึ่งไอ้ Black Friday ก็จะอยู่ในวันนั้นด้วยนะครับ Black Friday มัน ถ้าให้พูดในเชิงการตลาดก็คงจะเป็นพวกแบบการลดราคาพวกสิ่งของแบบ ลดราคาสินค้าของนะครับประมาณนี้นะครับก็คือจะมีการเพิ่ม Black Friday มานะครับในเกม PillarChase2 มันก็คือการเพิ่ม skin เยอะแบบเยอะๆเลยนะครับเข้ามาแล้วก็มีการลดราคา skin ด้วยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอา skin limited อื่นๆกลับมาขายในช่วงนี้หรือเปล่านะแต่ว่าเป็นไปได้นะครับก็คือ พี่แกก็บอกนะว่าเก็บเงินไว้ให้ดีล่ะนะครับคือแบบ คือพี่เพิ่งปล่อย skin content มาซึ่งแต่ละอันก็แพงหูฉี่แล้วยังจะให้พวกกูเก็บเงินสำหรับ Black Friday อีกเหรอ คือแบบคือถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหยุดยาวก็คงไม่ว่าอะไรแต่แบบผมไม่ได้หยุดยาวไงคือ ไม่ค่อยมีเวลาเก็บเงินนะ นี่อันนี้คือ teaser ของเรา skin ใหม่นะของตัวนี้เราจะคัดนะครับ ก็มันคือก็อดซิลล่าใช่ครับ skin มันน่าจะเป็นลักษณะนี้คือมันไม่ใช่ก็อดซิลล่าหรอกนะครับแบบในรถคัดอะจะไม่ได้ออกมาเป็นเชิงแบบลักษณะของก็อดซิลล่านะครับแต่ว่า มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ skin นี้นะแบบรูปร่างมันน่าจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย teaser ของ Black Friday นี่แล้วก็อันนี้โอ้ยอันนี้เนี่ยเท่นะ อันนี้คือ skin ของ Reaper นะครับที่จะเพิ่มเข้ามาในช่วง Black Friday นะครับคือเท่เลยนะใครเป็น main ไอ้โล้นแดงแขนด้วนหมัดเดียวจอดของเรานะก็เก็บเงินไว้นะครับก็เท่เอาเรื่องเลยนะสำหรับ skin เนี่ย ก็มีแค่นี้นะสำหรับไอ้ PillarChase ข่าวสารนะครับมีแค่นี้นะไม่มีอะไรแล้วนะครับมีนิดเดียวนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็แค่นี้แหละบ๊ายบาย